อ่านะครับ นี่เราก็อยู่กับ บี วาย ดี Atto ทรี อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทัศนศึกษานะครับ เราก็ตามคันหน้าอย่างเดียวนะ ตามคันหน้าอย่างเดียว เท้าไม่ต้องเหยียบ นะ เอาแตะแค่พวงมาลัยไว้แล้วกันเนาะ ตามคันนี้ไปนะครับ รถเดินทางก็ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้คงที่ ก็เอนเบาะนิดหน่อยนะครับ หวังว่าคนขับคงไม่หลับคันนี้ <laughs> กิจกรรมระหว่างเดินทางก็ปล่อยให้รถมันตามคันข้างหน้าไปนะครับ เป็น adaptive cruise control นะครับ แล้วก็ตั้งระยะประชิดนิดนึง เพราะว่าเป็นรถที่เราต้องเดินทางไปด้วยกันตลอดเวลานะครับ เป็นระยะใกล้สุดของการตั้งระยะ cruise control นะครับ ก็ปล่อยให้รถตามคันนี้ไป แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย นะครับ ชิวๆ ก็ประหยัดพลังงานมาก ตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ระยะทางอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ เป็นไงครับ ประหยัดไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้า กิโลด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย เราก็ตั้งไปที่โหมด High Gen High Regen แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโหมด Eco นะครับ ไปเลย ไปเรื่อยๆครับ ไปเลย คันหน้าไป คันเราไป คันหน้าเบรก คันเราเบรกนะครับ เรามีหน้าที่จับพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวมันเตือนนะ ถ้าไม่จับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็บังคับควบคุมการเลี้ยวด้วยคนนะครับ แต่ว่าใช้การเบรกและการเร่งตามคันข้างหน้านะครับ ก็เรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการมี adaptive cruise control นะครับ เวลาเดินทางไปด้วยกันนี่แหละ เหมาะมากนะ เราก็ตามหลังอย่างเดียว <laughs> นะครับ เราไม่เป็นคนขับ เราเป็นคนตามนะครับ เราเป็นผู้นั่งที่ดี และเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ เราไม่เป็นผู้นำเนาะ นั่นคือผู้นำของเรานะครับ คันใหญ่พี่เบิ้ม พี่เบิ้มตาม พี่เบิ้มนำเราตามนะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ ประหยัดมาก ประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็ประหยัดการใช้สติสัมปชัญญะในการควบคุมรถนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องคอยระวังมาก ระวังแค่เรื่องของการเลี้ยวรถนะครับ ให้ตามคันหน้า ส่วนเรื่องเท้าก็ไม่ต้องเก่งนะครับ ไม่ต้องเก่งที่จะเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องเก่งที่จะเหยียบเบรกนะครับ ก็ปล่อยให้รถเบรก ให้รถเร่ง ชิวๆไปนะครับ ชิวๆไป ชิวไป ซิ่งไปเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็มาแนะนำข้อดีของการมี cruise control นะครับ แบบ adaptive